เอาล่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันที่ป้ายสองกันหน่อยป้ายนี้เป็นปัญหาที่ยืดเยื้อกันมานานพอสมควรหลักเดือนค่ะเป็นปัญหาของชาวบ้านที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลาลองนึกดูนะคะพื้นที่ที่เป็นมรดกโลกทางการเกษตรจู่ๆค่ะมีนายทุนเข้าไปถมที่ถ่ายที่และปลูกยูคาลิปตัสสี่ร้อยไร่ปลูกแบบนี้มานานสองเดือนแล้วชาวบ้านบอกว่าน่าจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ เป็นปัญหาใหญ่จริงๆคือร้องเรียนกันมานานพอสมควรแต่เพิ่งจะเป็นข่าวดังไม่กี่วันเรื่องนี้คุณปราโมทแก้วนามหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยอุทยานนกน้ำทะเลน้อยพร้อมกับเจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงและก็ชาวบ้านในหมู่สามหมู่สี่ตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลารวมตัวกันประมาณสักหกสิบคนได้ค่ะ มีการลงพื้นที่หลังไปพบพฤติกรรมของนายทุนเข้าไปปรับพื้นที่พร้อมกับปลูกต้นยูคาลิปตัสในพื้นที่เขตรอยต่อสองจังหวัดค่ะ มีการปรับพื้นที่ยกเป็นคันร่องนะคะสี่ร้อยสามสิบหกไร่อยู่ในเขตจังหวัดพัทลุงเนี่ยสามสิบไร่อีกสี่ร้อยหกไร่เนี่ยอยู่ในเขตจังหวัดสงขลาค่ะ คาดว่าน่าจะทำแล้วก็ปลูกมาแล้วนานสองเดือนวัดจากอะไรวัดจากอายุของต้นไม้ที่มีการปลูก นอกจากนี้ค่ะยังใช้ดินถมคลองสาธารณะด้วยคลองเนี่ยเดิมทีมีความกว้างสี่สิบเมตร ถามว่าถมทำไมเขาถมเพื่อใช้เป็นเส้นทางนำเครื่องจักรเข้าไปปรับพื้นที่ซึ่งเดิมทีคลองเส้นนี้ชาวบ้านใช้สัญจรทางเรือเพื่อเข้าไปทำการเกษตรทำประมงและเลี้ยงควาย ในบริเวณใกล้เคียงกันนักข่าวลงพื้นที่ไปไปเจอรถแบ็คโฮจำนวนสี่คันจอดอยู่ไปเจอเต็นท์ที่พักของคนงานแต่ไม่เจอคนงานนะคะ นายศักดาคงเอียดชาวบ้านหมู่สามตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาบอกว่า ในฐานะที่เป็นคนเลี้ยงควายได้รับความเดือดร้อนหนักมากทั้งในการสัญจรได้รับผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมจากการศึกษาเขาไปศึกษามาแล้วไปค้นหาความรู้มาแล้วเขาไปพบว่า ต้นยูคาลิปตัสน่าจะส่งผลต่อสัตว์น้ำค่ะ จึงมีการเข้าไปร้องขอความเป็นธรรมกับเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยขอให้หน่วยงานช่วยไปบอกนายทุนให้หน่อยให้ไปเปิดเส้นทางที่ถมปิดลำคลองเพราะว่าตอนนี้เข้าออกไม่ได้เป็นแบบนี้สามเดือน ส่วนในระยะยาวค่ะหากต้นยูคาลิปตัสมันโตก็เกรงว่าจะส่งผลเสียต่อแหล่งน้ำด้วยค่ะ
ในฐานะเกษตรกรได้เลี้ยงควาย เห็นบริษัทมาขุดมันขุดเอาใจให้หมดครับ ขุดเอาสามสี่ร้อยราย มันมีผลกระทบต่อสัตว์เลี้ยงมาครับผมในฐานะคนเลี้ยงควาย
ขุดนี่คือขุดทำอะไร
ขุดรองปลูกไม้ยูคาลิปตัสครับ ถึงผมได้สืบทราบมาว่าไม้ยูคาลิปตัสนี่เป็นไม้ที่ว่ามันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับจำพวกปลาจำพวกอะไรมันจะไม่อยู่เพราะมันเป็นไม้ไม่ใช่ไม้เมืองเรามันไม้ร้อน ใบได้ลงคู่ปลาก็ไม่อยู่เลย
คือชาวบ้านนะคะเขาก็บอกว่าปัญหานี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วพยายามที่จะเรียกร้องอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขหน่อยนักข่าวของเราก็ไปถามอีกไปถามกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เขาให้ความเห็นเพิ่มเติมนะคะบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการจดทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำโลกแต่กลับมีการปลูกยูคาลิปตัสด้วยน้ำมือจากนายทุน เดิมทีเนี่ยทะเลน้อยมีปลักควายค่ะได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางการเกษตรโลกด้วยการปลูกยูคาลิปตัสก็ส่งผลต่อพื้นที่เช่นเดียวกันจึงลงความเห็นตรงกันว่าทั้งสัตว์เลี้ยงทั้งสัตว์น้ำและพันธุ์พืชน้ำที่หายากจะสูญพันธุ์ไป เรื่องนี้ค่ะคุณสุภเศษเป็นชาวบ้านหมู่สี่ตำบลทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงท่านเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะมีการอธิบายเพิ่มเติมว่าการขุดลอกในพื้นที่ชุ่มน้ำจะส่งผลกระทบมากกว่าที่เราคิดซะอีกจะส่งผลกระทบต่อภาวะโลกร้อนห่วงโซ่อาหาร คือใบของยูคาลิปตัสค่ะมันจะมีความร้อนสูงส่งผลต่อสัตว์จำพวกแมลงและก็สัตว์น้ำรวมถึงยังอันตรายต่อพืชน้ำระยะยาวเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อชาวประมงด้วยนะคะ หากถึงฤดูน้ำท่วมก็จะท่วมนานประมาณสองเมตรคือท่วมขังไว้แบบนั้นและท่วมขังเป็นเวลานานแรมเดือนน้ำเสียที่เกิดจากใบยูคาลิปตัสก็จะไหลลงทะเลสาบสงขลา ผลที่ตามมาคือปลาชนิดต่างๆก็จะสูญพันธุ์และก็กระทบกับความยั่งยืนด้วย ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงควายก็จะเดือดร้อนหนักมากห่วงโซ่อาหารก็จะถูกทำลายโดยนายทุนค่ะ
ที่กระทบหนัก อีกอาชีพหนึ่งก็คือคนที่เลี้ยงควายในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยนะครับ เขาเพิ่งได้รับรางวัลจาก เอฟ เอ โอ นะครับ ให้เป็นมรดกโลกทางการเกษตรแรก ของไทยเลยนะฮะ คนเลี้ยงควายก็เขาก็ภูมิใจที่ได้ ได้รับตัวคนเลี้ยงควายเองได้รับ ยกย่องให้เป็นอาชีพทางการเกษตรโลกแห่งแรกของไทยแต่ว่าการปลูกยูคาลิปตัสเนี่ยมัน มันทำให้พื้นที่หากินของควายซึ่งแต่เดิมแปลงนี้ก็เป็นทุ่งทุ่งสงวนเลี้ยงสัตว์นะครับเขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเขานะครับสามชั่วอายุคนแล้ว ตอนนี้พอมันเกิดอย่างเงี้ยเขาก็ คิดอยากจะเลิกเลี้ยงครับ
คุณผู้ชมลองนึกสภาพและดูภาพณปัจจุบันนะคะแต่อยากจะให้นึกถึงภาพในอดีตชาวบ้านบอกว่าเดิมทีตรงนี้เป็นทุ่งหญ้าค่ะทุ่งหญ้าทั้งหมดเลยและที่สำคัญเป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยที่ใช้เลี้ยงควายมานานมาก แต่หลังจากที่มีนายทุนเข้ามาเกษตรกรผู้เลี้ยงควายหลายคนมีความคิดที่จะเลิกเลี้ยงควายเลยค่ะ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีความภาคภูมิใจมากๆในการที่ได้รับยกย่องว่าเป็นมรดกโลกทางการเกษตรก็ตามแต่ตอนนี้หากเป็นแบบนี้เลี้ยงต่อไม่ได้จริงๆ ขณะที่คุณปราโมทแก้วนามค่ะท่านเป็นหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยท่านบอกค่ะว่า ทางนายทุนน่ะที่เข้ามาใช้พื้นที่ต่อจากบริษัทเจ้าของพื้นที่ได้มีการนำเอกสารสิทธิ์มายืนยันเป็นเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายอ้างแบบนั้นนะคะซึ่งทางเขตห้ามล่าเนี่ยได้มีการเข้าแจ้งความก่อนหน้านี้แล้วด้วยในเรื่องของการมีการ เอกสารสิทธิ์คือมีเอกสารสิทธิ์มันทับกับพื้นที่เขตห้ามล่าค่ะเป็นการบุกรุกพื้นที่หรือเปล่า ทางเขตห้ามล่าได้ทำหนังสือถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดทั้งสองแห่งในการออกเอกสารสิทธิ์ด้วย แต่เพื่อความชัดเจนและถูกต้องว่าจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ตอนนี้รอภาพถ่ายทางอากาศเพียงอย่างเดียวค่ะเพื่อที่จะรวบรวมเอกสารในการเข้าพื้นที่จะมีการประชุมในการดำเนินการเพิกถอนนอกจากนั้นยังทำหนังสือถึงบริษัทเพื่อที่จะให้ชะลอการดำเนินการไปก่อนด้วยคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่สำคัญและน่าคิดเหมือนกันว่าเอกสารสิทธิ์ออกได้อย่างไร คือตามหลักเกณฑ์แล้วนายทุนหรือว่าบริษัทเองเขาก็บอกว่าเขาก็มีเอกสารสิทธิ์เหมือนกันซึ่งไปตรวจสอบก็อาจจะถูกต้องตามกฎหมายหน่วยงานเองก็บอกว่ามันออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของรัฐอ่ะเรื่องนี้สุดท้ายปลายทางจะเป็นอย่างไรชาวบ้านเขารอคำตอบกันอยู่นะคะ